สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบพ้อกับช่องฝากธง Channel อีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องวันนี้สิพาพี่น้องไปหาเบิ้งเนาะค่ะปลาเนาะค่ะพี่น้องเคยเห็นบ่เนาะมันเป็นจังได ไปเบิ้งไปหานำกันเด้อค่ะพี่น้องว่ามันสิมีบ่เพราะว่าบ่ได้เข้าป่านี่โดนแล้วเนาะค่ะไปแต่ป่าอื่นเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะ รอบข้าง อันนี้ก็เป็นป่ายูคาของเจ้าของค่ะนี่ ย่างไปจักหน่อยเนาะค่ะ ก็สิพ้อป่า ที่ที่เฮาที่เฮาสิไปเบิ่ง เนาะค่ะป่านำกันเนาะค่ะมื้อนี้ ทีมงานเก่าค่ะมื้อนี้ มื้อนี้มาจักคนค่ะคุณแม่
มาสองคนสามสี่กับมาเอาฟืน
มาสี่คนเนาะค่ะพี่น้อง
มีปลาถึงพร้อมได้
มีปลา มีปลากับมาหาเอาฟืนพร้อมค่ะพี่น้อง
ไปเซนนี้ไม่ไปทางไหนเนาะ
ไม้ที่มันหักลงแล้ว สิไปเส้นใด
ไปเส้น
รกอยู่เด้อค่ะพี่น้อง
ที่หก ที่มดแดงพร้อมนี่
พู้น สภาพป่า
ไม่รู้นะคะ
ไปเบิ่งนำกันค่ะ ไปหาซอยกันค่ะพี่น้อง เนาะค่ะป่าเป็นจั่งใด เนี่ยพี่น้องอุดมสมบูรณ์อยู่เดะ
ไหนเขาขอนั่นละพี่
แม่บอกว่าพ้อหยังก็เอาอันนั้นว่าซั้นค่ะ
เรามาเฮ้ยเขาแข่ง คนเขาก็ตกเนาะ
ฝนหัวก็ตกหมู่บ้านนี่ค่ะพี่น้อง นี่ก็เลยมาหาเบิ่งเนาะค่ะป่าค่ะมื้อนี้ บ่มีบ่
มันเคยเอาบ่มี
บ่มีพะนะพี่น้อง เพิ่นเข้ามาเบิ่งก่อนแล้ว โอ้ย มันสูญพันธุ์บ่น้อ คือว่าล่ะเนาะค่ะของธรรมชาติถ้าฝนบ่ตก ฝนบ่ตกมันก็เหี่ยวก็แห้งก็อันนี้ไปค่ะ ฝนตกได้โดนเติบมันจั่งสิโป่งขึ้นใหม่ค่ะพี่น้อง สิไปเบิ่งหยังแม่บาดนี้
ที่นู่น
สิไปหาเบิ่งกินูนว่าซั้นค่ะบาดนี้
ปลาค่ะ
เพราะว่าเนาะค่ะป่าบ่ได้แล้วค่ะ
ไม่ได้ไปตามใจเที่ยว
เบิ่งกินูนนำไสแม่สิไปเบิ่งอยู่ไสนี่
น้ำอัน กกไม้น้อยนะต้นยูคา
เอาอยู่ต้นต้นยูคาก็มีว่าซั้นพี่น้องไปหาเบิ่งดูแม่นบ่ ไปเบิ่งนำกันค่ะ
อืม
อือ แสดงว่าอั่น กินูนนี่สิขึ้นอยู่นำต้นไม้น้อยบ่จำกัดชนิดแม่นบ่คุณแม่
แม่นบ่จำกัดเลยเพราะว่ามันหากินยากมัน
หกอยู่เด้อพี่น้องพู้นน่ะ ป่าดุป่ายูคาเจ้าของก็บ่ได้มาดูแลจักเทื่อค่ะ ยากเวียกหลายอันหลายอย่างค่ะพี่น้อง พู้นรกรก
ไปหาไปทางคุณลูก
มีบ่ค่ะคุณแม่
กำลังหา
หาช่วยกันเด้อพี่น้องบัดนี้
ช่วยกันหา
มีบ่น้อ เอ้าฝนตกใส่จั่งซี้มันสิเห็นรูอยู่บ่ค่ะ คุณแม่ โอ้ฝนตกใส่ก็เห็นรูคือเก่าว่าซั้นพี่น้อง มันสิเป็นคือเก่าบ่น้อนี่เนาะ บ่มีเดะค่ะ ต้นนี้ก็บ่มี
มันบ่แม่นหรอก
อ๋อ นี่เด้ค่ะ อยู่ใกล้ใกล้กันซื่อซื่อค่ะ นี่พี่น้อง ฝนตกถูกเนาะค่ะ มันเลยเป็นจั่งซี้ นี่
เอาทำการผลิตจ้ะล่ะแม่นบ่
ลุ้นนำกันค่ะพี่น้องว่าสิแม่นบ่ รึแม่นสิแม่นรูหลอกรูปลอม หรือสิออกไปแล้วเนาะค่ะ ลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง ว่าแม่นบ่
บ่ว่าไปเลิกแท้
เลิกว่าซั้นค่ะ เลิกอยู่แล้วพี่น้องไป อั่น ขุดคลิป อันที่เคยไปขุดกินูนน่ะบ่เลิกปานนี้เดะค่ะพี่น้อง อันที่ว่า เราไปหากินูนโดยตรงเลยนั่น บ่เลิกปานนี้เดะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เรามาหาหน่อข่าป่าแต่ว่าเราบ่ได้ค่ะ
บ่ได้บ่มี
เราเลยมาหาเบิ่ง
หลงรูซ้ำ
กินูนซั้นค่ะ บ่มีซ้ำค่ะพี่น้อง
หลงรูหลงรู
ธรรมชาติเด้อพี่น้อง รกรก ธรรมชาติแสนรก แต่ว่าบรรยากาศดีดีพี่น้องฝนตกเมื่อคืนนี่ มามื้อนี้บรรยากาศดีคักค่ะ บ่ร้อนเด้อพี่น้อง แฮ่งเข้าป่าแฮ่งร่มรื่นไปหน้า เบิ่งดูค่ะพี่น้อง อันนี้แม่นบ่ บ่มีค่ะ คือหายากแท้ล่ะแม่ อิหยังก็คือกินยากแท้ล่ะ <laughs> หายากคักค่ะท่านผู้ชม
แต่เก่ามันก็บ่หายากเด้
สมัยแต่เก่าโบร่ำโบราณบ่ยากปานนี้เด้อค่ะพี่น้องอิหยังก็บ่อึดบ่อยาก ขนาดอยู่นี่บ่ได้ฉีดยาเดะนี่ค่ะเฮ็ดหยังก็บ่ได้ใส่ยา ยังบ่มีเลยค่ะพี่น้อง ฝนฟ้ามันบ่ดีคือเก่าค่ะ อันนี้สมุนค่ะนี่ สมุนของ อ่า คุณป้านะคะ เพิ่นมาเที่ยวนำค่ะ
ว่าสิเอาแท้แท้พั้นบ่มี เนาะ
ต้นดอกไม้ป่าค่ะนี่
บัดมาเอาพั้นมี
ดอกไม้ป่า
พวกอาชีพ
โอ้หายากเด้พี่น้องย่าง หลายนาทีแล้วย่างมาโดนเติบแล้วก็จั่งได้พ้อรูอยู่ค่ะนี่ หายากอยู่ค่ะ มาลุ้นนำกันค่ะพี่น้อง
บาดนี้
ว่าสิได้บ่ คือบ่ค่ะคุณแม่รูนี่
ปัญหาอยู่
มีปัญหาว่าซั่นค่ะ ปัญหาหยังล่ะคุณแม่
ปัญหาว่ามันสิอยู่บ่นี่แหล้ว อยู่ก็ถือว่าดีแล้วไป
เอาได้แล้วค่ะ หนึ่งตัว เอาได้ตัวเดียวนึงค่ะพี่น้อง
มีตัวเดียว
แต่ว่าบ่ใหญ่เด้อค่ะ อืมอยู่ตัวเดียวแต่ว่ารอบนี้บ่ใหญ่ ไปหา ลุ้นนำกันค่ะ ว่าสิได้บ่เราสิได้ไปใส่แกงหน่อไม้บ่เนาะค่ะ อยู่บ่น้อพี่น้อง บ่แม่นสิออกไปอีกแล้วบ่น้อค่ะเนี่ย สิได้เฮ็ดแกงหน่อไม้ใส่จีนูนหรือว่าสิแกงหน่อไม้ใส่ บ่มีหยังใส่เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าลุ้นกันค่ะ คือบ่ค่ะคุณแม่
จั่งว่าอยู่เด้อบัด เอาก่อน
โอ้ยเลิกแห้งค่ะพี่น้องปุ่นน่ะเบิ่งว่ามันขุดปูค่ะบ่ทันได้พ้ออยู่ค่ะพี่น้อง
บ่มีหัวนี่
อ๋อหูนี่ออกแล้วค่ะพี่น้อง
ออกแล้ว
สงสัยสิได้แกงแต่หน่อไม้ค่ะ
ไปหาทางใหม่ซะก่อน
หาหูใหม่ก่อนค่ะพี่น้อง มันบ่ค่อยอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนมากอันที่พ้อก็มีแต่เป็นหูหลอกเนาะค่ะ
สิไปทางไหน
คุณป้า คุณป้าคนนั้นเนาะค่ะ คุณป้าสนจุ๋ยของเฮาเนาะค่ะ อ่า ได้จักโตแล้วค่ะ คุณป้าสนจุ๋ยนะ <laughs> พ่อหุ้ยได้พี่น้อง แต่ว่าก้นบ่ได้ว่าซั่นค่ะ คุณป้าของเฮานะคะเราบอกว่าเราเราบ่เชี่ยวชาญด้านการขุดค่ะ ทีมงานนี่หากินบ่หมานค่ะ <laughs> ไปหาหยังก็บ่ได้ค่ะ ได้นิดเดียวค่ะ ทีมงานพออยู่พอกินค่ะ
ทีมงานบ่ได้สาย
อันอันอันนี้มันสิมันสิมันคือโอนอยู่นี่มันโอนบ่น่ะ
ฮะ ตกแล้วเที่ยงที่
อ่า คุณป้าของเฮานะคะพอแล้วค่ะ พี่น้อง
บ่มันสิเป็นบ่เนี่ย
ถามเบิ่งค่ะว่าเราสิขุดได้บ่
โอ้ยอย่าฟ้าวมาอย่าฟ้าวมา
<laughs>
ย่านย่าน
หรือว่าเราจะเฮ็ดหูเสียอีกเนาะค่ะ พี่น้อง ลุ้นกันค่ะลุ้นกัน
สมัยมันก็เป็นจังซี่มึงเบิ่งดิ
เราตีตั๋วมาจากกรุงเทพได้พี่น้องนี่เราบ่ได้อั่นอยู่บ้านเฮาค่ะเราก็เลยหาหูบ่พ้อค่ะ พี่น้อง
เออ
เราก็เลยขุดบ่ได้ค่ะ ถ้าเบิ่งพี่น้องว่าโอ้ยเบิ่งจากท่าขุดแล้วเด้อค่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
มึงมึงดิสมัยมันสิได้บ่ล่ะนี่โอ้ย
ต้องสู้ๆนะคะ คุณป้าน่ะ
โอ้มันมันเป็นจังไรน่ะ
<laughs> คุณป้าต้องสู้ๆ
โอ้ย
<laughs> พุ่นน่ะพี่น้องอู้ยบางน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะอู้ยท่าทางคักเด้อค่ะพุ่นน่ะ
อือว่ามันจะเสียบ่ล่ะ
หาหูไปพร้อมตัวแม่ป้า
ฮะ
เอามือแหย่หูไปพร้อมเพราะว่าเราบ่มีไม้เราบ่เอาไม้แหย่คันบ่มีหูแปลว่าบ่พ้อค่ะ
อันนี้มาเบิ่งกันนะพี่น้องนี่เป็นตาแม่นบ่นี่
โอ้ย
เดี๋ยวนะค่ะรอสักก่อนค่ะทางนั้นเบิ่ง
บ่บ่เห็นว่ะ
อ่าพลาดแล้วค่ะส่งกลับคืนกรุงเทพค่ะ
เออ อืมอืม
<laughs> คุณป้านี่บ่ได้ค่ะ <laughs> ส่งกลับคืนกรุงเทพด่วนเลยค่ะ <laughs> อ่ามาเบิ่งค่ะบัดนี้ คุณแม่ได้พ้อไว้แล้วเนาะค่ะ พี่น้อง เอ้ยพุ่นน่ะ
โตนี่น้อยนี่นะ
เอาเราได้อยู่ค่ะ
นั่น
เอิ้นเรากลับมาค่ะบ่ให้เราตีตั๋วไปกรุงเทพแล้วค่ะ
มึงดิ
เอามาโชว์ค่ะเอามาโชว์
เงียบเลยค่ะ โอ้มดแดงจ้อพี่น้อง
โอ้ยมดแดงกะหลายค่ะ
ตายตายตายน้องแดงจับกัดแล้ว
อ่ะอ่ะนี่เบิ้งนะคะพี่น้องนี่ปุ่นนะปุ่นนะปุ่นนะ
นี่เบิ่งที่ละเบิ่งที่ละ
อ่าอ่าเอาใส่มือด้วยค่ะ
เนี่ย
ปุ่นนะวู้ยฝีมือจากกรุงเทพนะคะนี่
เนี่ย เออเพิ่งได้ตัวแรกค่ะ
โอ้ยตื่นเต้นปะค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นเออมึงดิมึงดิไข่พอมึงดิ
<laughs> ตื่นเต้นว่าสั่นค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะพี่น้องโอ้ย บรรยากาศต่างกันกับกรุงเทพปะค่ะคุณป้า
โอ้แตกต่างแตกต่าง
แบบได้ดีกว่ากันค่ะ
แบบนี้ก็พอดี มันดีคนละแบบ
ดีคนละแบบว่าซั่นพี่น้อง
ดีคนละแบบดีคนละแบบ เสียแล้ว อ้าว
เอาผู้เชี่ยวชาญจากทางบ้านนะคะบอกว่าเสียแล้วว่าซั่นค่ะพี่น้องบ้านนี่
บ่มีแล้ว
เอาว่าสู่กรุงเทพบ่ค่ะบัดนี้เอาหาใหม่ค่ะ
บ่สูบ่สูบ่แดงจ้อ
<laughs> มดแดงก็หลายเด้พี่น้อง โอ้พี่น้องเฮาหามาหลายอันฮู้ละเด้แต่ว่าหัวก็ได้ จักโตกับคุณป้าคุณป้าได้หนึ่งตัวคุณแม่ได้ สองสามตัวเนาะค่ะแต่ว่าตอนนั้นอันมาถ่ายบ่ทันเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ตั้งใจสิมาหายีนู้นเนาะค่ะ เอาไปหาเมืองต่อไปค่ะพี่น้อง พ่ออีกแล้วค่ะพี่น้อง ผู้ตีตัวจากกรุงเทพพ่ออีกแล้วค่ะ คุณน่ะพี่น้องอุ้ยท่าทางคุณน่ะเบิ่งเบิ่ง คุณน่ะคุณน่ะ
เอ้ย มันสิได้อีกบ่ล่ะ
หายากบ่ค่ะ
ยากยากยาก
ยากว่าสั่นค่ะพี่น้อง
ขนาดหูก็ยังไม่ได้เขาเป็นหู
ถ้ามาเบิ่งนะพี่น้องว่าเราสิได้บ่ ฝีมือจากกรุงเทพนะคะ <laughs> พูดนะคะมาจากกรุงเทพได้อีกแล้วนะคะพี่น้อง
คู่หนึ่งอีกคู่หนึ่ง นี่โตใหญ่เลย
โอ้ได้ตัวใหญ่ค่ะพูด่นะพูดนะพี่น้อง
นี อ้าว
เออ
นั่นโอ้ยคอยโตใหญ่เดี๋ยวอีกเกินอีกเคยนึง
อันหัวหนึ่งว่าว่ามันมีตัวเดียวเด้อค่ะคุณป้ามีหลายตัวอยู่เด้อค่ะเช็คเบิ้งดีๆนะคะเพื่อความอ่าปลอดภัยค่ะ
เหรอ อยู่ตัวเดียวละ
โอ้ งานนี้เราบอกว่าว่าบ่ไปอีกแล้วกรุงเทพค่ะ
ไปไปไป นั่นนี่ไปยุ
<laughs>
นี่ไว้นี่ก็จะแมนด้วยนี่ คิดว่าวะ
ควายนั่นก็จะแม่นว่าซั่นพี่น้องเบิ่งอีกดูพี่น้อง แต่ว่าหมดหลายหลายค่ะบ่กล้าเข้าไปหาเลาดอกค่ะเลาสู้ตายอยู่ผู้เดียวค่ะ <laughs>
ทางว่า อีหยังวะหวยมันมันมันก็บ่มีผู้
เอาบ่มีหูแสดงว่าบ่แม่นค่ะพุ่นน่ะเบิ่งพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งดู
เออ
พุ่นน่ะหมด
หมดหลายหมดหลายไปไปละไป
หมดหลายเด้พี่น้องพุ่นน่ะเบิ่ง ไตอยู่พุ่นน่ะ
หน้าหน้ามันคือหกเหรอ
เราบ่ได้มาทำความสะอาดเนาะค่ะมันก็รกธรรมดาอันนี้ลูกๆแล้วนอนถ่าค่ะนอนถ่าเสด็จแม่นะคะ ไปพี่น้องไปเบิ่งป้าต่อไปค่ะบัดนี้
คุณน่ะมดแดง ตายอยู่หลุมลำหลุมลำบอกว่าบ่มี
ไปค่ะเข้าป่าใหม่ค่ะพี่น้องบัดนี้ หายากค่ะว่าแม่นหาทองคำพู้นเด้อค่ะ <laughs> โอ้ย ป่าก็รกเด้อค่ะพี่น้อง
นี่เขาเจ้าอันปั๊ม
คุณนะพี่น้องโอ้ยหกค่ะหกอันนี้พี่น้องนี่ อันนี้เขาเอิ้นว่าอันอิหยังนอ นอหวายค่ะนี่พี่น้องนอหวายต้นนอหวายนี่ใบมันสิมีหนามจักหน่อยค่ะ ใบมีหนามจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องหน่อหวาย แกงใส่เห็ด แต่ว่ารสชาติมันอยากขมเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องเราก็ออกจากป่าหน่อข่าแล้วเนาะค่ะพี่น้อง หาหน่อข่าก็บ่ได้ค่ะ หาอ่าแมงจีนูนก็บ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้เราก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ค่ะ เราสิไปหาหน่อไม้เด้อค่ะพี่น้องบัดนี้ หน่อไม้ป่าเด้พี่น้อง หน่อไม้ไผ่ป่าค่ะบัดนี้บ่แม่นหน่อไม้บ้านคือเราเอาไปทุกเทื่อเด้ค่ะ เอ่อเหลือน้อยเด้อค่ะพี่น้อง หน่อไม้อันนี้ส่วนมากก็มักจะบ่มีแล้วเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นหนาม หนามหลายค่ะ แต่ว่าหอมเด้พี่น้องหน่อไม้นี่บ่คือหน่อไม้บ้านค่ะ ต่างแตกต่างกันกับหน่อไม้หลายอย่างอื่นหลายเลยค่ะ ชนิดนี้ แล้วหน่อมันนี่สิเป็นมันมันเด้อค่ะพี่น้อง แหนงหน่อแหนงหน่อไม้นี่สิเป็นมันมันค่ะ พู้นน่ะมาเบิ่งดูล่ะพี่น้อง เหลืออยู่เท่านี้ล่ะคือเบิดบ้านนี่พี่น้อง โอ้แม่พ้อไว้แล้วพู้นน่ะค่ะพู้นเบิ่งเลาบอกว่าเห็นแหนงค่ะ เอาไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง แหนงหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะค่ะ ผู้ใดบ่เคยเห็นเบิ่งเด้อค่ะบัดนี้ เห็นบ่เห็นบ่พู้นมีสามแหนงเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ใหญ่ปานใดดอกค่ะ หัวก็เป็นอยู่ค่ะพี่น้อง ฝนก็หัวก็ตกค่ะ เอาไปเบิ่งต่อไปค่ะพี่น้อง เบิ่งซูมค่ะ เบิ่งแบบซูม ดูแบบซูมนะคะ เห็นบ่พู้นน่ะพี่น้องอุ้ยพู้นน่ะเห็นหนามบ่หมู่เจ้าเห็นหนามบ่พู้นเต็มอยู่
เต้าแน่เดี๋ยวเอาอยู่หรอ
มีสามแหนงเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้ามันน้อยเราก็บ่เอาเนาะค่ะ เพราะว่าเรามีหน่อไม้ใหญ่อยู่พี่น้อง
เดี๋ยวเอาบ่อนไว้เดี๋ยว
อีกจักหน่อยก่อนน่ะมันน้อยโพด มันน้อยอยู่ค่ะพี่น้องแต่อีกจักหน่อยค่ะ
เต้ามาเบิ่ง
มันน้อย
ว่าอยู่เขาบอกคนเกี่ยวก้อนนี่นี่
น้อยอยู่เดะ
ว่าเพิ่งพวกหากินนั้นคักคือหยังหั่นเด้อืม
นั่นค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง น้อยๆอยู่ค่ะ เอาอยู่บ่
เอาไปโน่นแล้วมันบ่น้อย
เอาเอาไปโลดว่าซั้นค่ะ
สิบ่ทันซั้นแหล้ว พอแล้วบ่สับบ่ได้ตั่วพี่น้อง แต่ของมันหลาย
อันนี้ก็แม่นอั่น นาหญ้าเนาะค่ะในนาหญ้า
ไปไสแล้วล่ะพวกนั้น
นี่นาง
หัวแต่เต่าหน่อไม้ซั้นเดะ
ไปเบิ่งว่าใหม่นี่บ่ไหวดอกบ่เห็น
เอา เอาไปตื้มกันเนาะ แม่นบ่
อืม
ไปต้ม
หอมเด้อค่ะพี่น้องอันนี้
ต้มคู่กัน เอาเอาออกมา
นี่แหนงอ่ะทำไม แหนงมัน
เอาเลย
หอมหอมพี่น้องหน่อไม้ป่าบ่คือหน่อไม้บ้าน
เอาไป
บ่คือหน่อไม้อย่างอื่นเลยค่ะแต่ว่าน้ำหลาย หอม ขมบ่ค่ะคุณแม่
ผม
ขม
จืดจืด
ขมหลายกว่าหน่อไม้ธรรมดาหรือว่าจั่งใดนี่ค่ะหรือว่าขมพอปานกัน
ส่ำกันกับหน่อไม้บ้านเรา
ขมส่ำกันกับหน่อไม้บ้านค่ะ เบิ่งเลยพี่น้อง ได้ลงมือทำการแล้วนะคะ
โอ้อยู่ป่าไผ่นี่ก็ ฝนถ้ามันฝนบ่ตกถือมันก็สิดีอยู่ คือบอกงัวมาสนแน่เห็นไหม
ได้แล้วค่ะ นี่พี่น้อง นี่ค่ะ เอาเสียม ทั่งมาเลยค่ะ เสียมแหย่เข้าไปเลยค่ะพี่น้อง
มันน้อยบ่เอาแล้ว
ซุมนั้นมันน้อยอยู่ว่าซั่นค่ะ บ่เอาว่าซั่นพี่น้อง
อืมค่ะ
ได้หนึ่งหน่อ กับหนึ่งแหนงค่ะ
โอ้ยงามที่นู่นไปหาที่นู่นอีกก่อน
นี่ ไปหากินนู้นอีกว่าซั่นค่ะพี่น้อง มันงามว่าซั่นค่ะ พู้น กินนู้น กับหน่อไม้ ฝนตกมันถืกมันใหม่เนาะค่ะพี่น้องมันเลยงาม ไปค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องการมาหาหน่อข่าป่าของเราเนาะค่ะก็บ่ประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องก็คือบ่พ้อเลยค่ะเพราะว่าฝนมันเพิ่งตกใหม่ค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามันมีเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อค่ะหน่อข่าป่าสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเราก็ได้หน่อไม้ได้เอ่อแมงจีนูนเนาะค่ะพี่น้องเอ่อไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องคลิปนี้เราก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องถ้ามาเบิ่งกันเด้อค่ะว่าคลิปหน้าเราสิพาพี่น้องเฮ็ดหยังอีกเนาะค่ะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่องฝากธงให้แหน่เด้อค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ